น่อย
สวัสดีครับชายนครนายกหนุ่มสายยาว
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
สองปอนด์กว่า
สองปอนด์นะแต่ก็สบายสบายคุมมากี่โลกันหน้านี้
ได้อยู่ครับ ประมาณสามโลครึ่งครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
สกอร์ส่วนอยู่ครับ
ว่ามือซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
เก้าหมื่นยอดเพชรครับ
ครับวันนี้ต้องเจอกับใครพรุ่งนี้
เจอกับวัชรพลสอภูลสวัสดิ์ครับ
เคยเจอพี่เขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มพี่เขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแลวครับ เตะขาหนักครับ
วันนี้พรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องเร็วกว่าเขาครับ
เออคิดว่าเอาอยู่
ต้องรอดูบนเวทีครับ
นะครับผมเราซ้อมอยู่ที่สกสมัยยิม
ครับ
รวมๆกี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งนะล่าสุดเราแพ้หรือชนะ
ชนะครับ
ชนะใครมานะ
ศิลปะไทยครับ
โอ้โหก็เพิ่งชกมาเลย
ครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบหกครับ
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบแปดกว่า
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยซ้ายครับ
ฝีมือนะ
ครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เราชกมวยรวมๆประมาณ
หกสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ชายนครด้วยครับผมครับ
ขอบคุณครับนะครับ
สวัสดีครับ ผมวัชรพลแสงมรกตครับ
ครับวันนี้ช่วงชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
มาขาดนิดหน่อยครับ
อ่ามาคือสบายๆเลย
ใช่ครับ
หนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สามโลสี่โลได้
สามโลสี่โลเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยแสงมรกต
ครับผมว่าซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
ก็พี่บีดิน เพชรพญาไทย สุวิชัยเล็กครับ
ครับผมเก็บตัวมาซ้อมมากี่วันเนี่ย
ซ้อมเกือบเดือนอยู่ครับ
เกือบเดือนเลยนะล่าสุดเราชกไว้ที่
เอ่อ ชกอยู่ที่อตกครับ
อ๋อเป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
แพ้ใครมา
แพ้เดชเสตูครับ
เดชเสตูมานะครับผมแล้วก็ปลายเดือนเพิ่งไปชกมา
ครับ
เป็นไงแพ้
แพ้คะแนนนี่ครับ
แพ้ศรีนรงค์อีกโอ้โหแพ้มากี่ไฟต์แล้วนะ
ครับผม แพ้มาสองไฟต์ครับ
อ้าววันนี้ต้องถึงเวลาแจ้งเกิด
ครับผม
แต่เจอใครวันนี้พรุ่งนี้
สายนครครับ
โอ้โหเคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ได้เจอดูเทปดูฟอร์มน้องเขามาไหมเนี่ย
ก็ดูมานิดหน่อยครับ
เป็นไงน้องเขามีอะไรบ้าง
มีแข้งซ้ายครับเดินจับเข่าอะไร
ครับบ้าง นะ
ครับผม
ดูว่าจะได้ใหญ่ด้วยเขา
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ต่อยตามสไตล์ครับ
บู๊เหมือนเดิมไหม
ครับผม
โอ้โห
บู๊เหมือนเดิมครับ
เอาอย่างนี้พรุ่งนี้แรงเหลือไหมเนี่ยชั่งก่อนแบบนี้
เหลือครับ
โอเคไม่หมดแล้วนะ
ครับผม
โอ้โหเออเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เตะมา ต่อยหมัดเตะขา
อ่าเราสูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ห้าสิบหกสิบไฟต์ครับ
อ่าฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ครับ